สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับติดตั้งกระจกรถยนต์ที่ Good Sure Glass เลือกใช้ค่ะ คือ Sika ซึ่งเราเลือกใช้แบบเต็มระบบค่ะ เพราะสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าคุณภาพกระจกรถยนต์ ก็คือกาวติดกระจกรถยนต์ที่ดีค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ยึดแผ่นกระจกรถยนต์กับตัวถังรถยนต์ให้ติดแน่น ไม่หลุดหรือกระเด็นออกจากตัวรถหากเกิดอุบัติเหตุ และยังช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารปลอดภัยด้วยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นน้ำยาดำ Sika Primer สองศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นน้ำยารองพื้นนะคะ ซึ่งมีสูตรเฉพาะสำหรับการเตรียมพื้นผิว และช่วยป้องกันการเกิดสนิมบริเวณขอบกระจก และไม่ทำให้ตัวถังรถเกิดสนิมด้วยค่ะ ตัวที่สองค่ะ คือน้ำยาใส Activator หนึ่งร้อย เป็นน้ำยาที่ช่วยประสานกาวให้ยึดติดกับกระจกรถยนต์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือกาว Sika Tack Go ค่ะ กาวติดกระจกรถยนต์ที่มีคุณสมบัติคือแห้งเร็วภายใน สอง ชั่วโมงค่ะ ไม่มีกลิ่นหลังการติดตั้งเสร็จแล้ว ทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไม่นำไฟฟ้า ไม่รบกวนระบบ จี พี เอส และคลื่นโทรศัพท์ค่ะ แรงยึดเกาะที่ดีเยี่ยมนะคะ ทำให้กระจกไม่สามารถกระเด็นออกจากรถ และตัวถังรถ กรณีเกิดอุบัติเหตุ ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ทั้งหมดนี้นะคะ จะช่วยให้การเปลี่ยนกระจกรถยนต์ของคุณมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเปลี่ยนกระจกรถยนต์ Good Sure Glass ยินดีให้บริการค่ะ